เมื่อกี้ว่าแล้วนับไปเรื่อยๆข้างหลังขำเต็ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบห้าสิบห้า
ต่อไปใครให้เช็คไวเลสจะพูดชื่อ จะพูดชื่ออย่างเดียว
งั้นสรุปกะโหลกให้ฟังอีกหนึ่งรอบค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คเสียงทีละคนนะพี่
ผีเข้าเลยค่ะ
เอาเลี้ยวเหรอ
เอาเอาเอาว่าแล้วเชียวไม่ใช่การขัดข้องทางเทคนิคธรรมดาต้องมีเรื่องดวงเข้ามาเกี่ยวด้วยแน่ๆล่ะครับว่าแต่จะเกี่ยวกันยังไงนั้นเนี่ย
อะไร
ใครนับเลขเท่าไหร่ได้กะโหลกเท่านั้นค่ะ
นับถึงยี่สิบแล้วมั้งเมื่อกี้
ทุกคนพยายามนึกว่าตัวเองพูดอะไรออกไปบ้างแหละครับพอนึกออกก็ช็อกกันหมดเลยแหละครับโอ้โหเรามาย้อนดูภาพกันเลยดีกว่าจะบันเทิงขนาดไหน
ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่ครับเลโอนับแบบ basic ครับหนึ่งถึงสิบเท่านั้นเอ้า
ครับผม ไว้ครับ ครับ
ส่วนไว้พูดแค่ชื่อไม่นับเลขเลยครับแม่ครั้งนี้ดวงดีฮะ
เอสมอนครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ส่วนม่อนนับหยุดแค่หกเท่านั้นครับ
จริงครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับโอมครับ
สิงนับสิบโอมก็นับสิบแบบรวดเร็วเลยครับ
พี่พร้อมพี่พร้อมเช็คเสียงให้พี่หน่อย
พร้อมครับ พร้อมฮะ พร้อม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 ครับน้องพร้อมเองครับพร้อมครับพร้อมพร้อมครับ
พร้อมพูดชื่ออย่างเดียวซ้ำๆไปเรื่อยๆครับแม่รอดตัวไปนะ
สวัสดีครับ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 
นับเลข
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เอ้าลุ้นอยู่นะสุดท้ายนานี้ก็นับถึงแปดแล้วครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้า
นี่ครับความพีคอยู่ที่เคนี่แหละครับนับแบบแถมๆจนไปถึงสิบห้ากันไปเลยครับโอ้โห
มีนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
รอดแล้วรอดรอด
เทสใหม่เมื่อกี้หนึ่งสอง
ดีนะผมหนึ่งผมพร้อมพร้อมพร้อม
นับไปเท่าไหร่
สิบห้า
สิบห้ากะโหลก
คนที่ไม่ได้นับเลยมีสองคนคือไวและพร้อม
เมื่อกี้ว่าแล้วนับไปเรื่อยๆข้างหลังขำเต็ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบห้าสิบห้า
ต่อไปใครให้เช็คไวเลสจะพูดชื่อ จะพูดชื่ออย่างเดียวเกมนี้เกมเดียวกะโหลกพลิกล็อกเลยทีนี้ เทใหม่หมดล้มกระดาน
กติกาเดียวทับเอาเกมพลิกไปหมดเลยเลยครับแม่พลิกจริงๆจำนวนกะโหลกในตอนนี้เคมาแรงแซงโค้งไปที่สิบหกกะโหลกลำดับต่อไปซิงสิบสองเลโอสิบเอ็ดโอมสิบนานิแปดมอนเจ็ดไหวสี่และพร้อมที่มีแค่หนึ่งกะโหลกเท่านั้นโอ้โหพลิกไม่ไหว